เส้นมึงจะทำที่ไหนกูถามมึงหน่อยไม่มีหรอก
แล้วก็เดี๋ยวมันคัดกันไป อย่างที่อย่างเนี้ย
เออ กูเห็นกูถามอีป่ะอันนี้อะไรเนี่ยมันว่าตกไส้เฮ้อเมื่อก่อนแกทำอย่างเงี้ยมันเป็นผิวมันได้นะมัน
มาดู
ได้
50%ถ้าหาเอาอีทว่าเอา
ลูกไหนก็หยวนหมด
มันว่าอะไรมันบอกเอา5%อีทจะถามหน่อยมัน5%ที่ไหนมันจะมี
หายาก
จริงมันตอนนั้นลงตรงมันอะ ธรรมดาเนาะเราคาดแต่อะไรเนาะ
อืม
ถ้ามีลายที่ตูดเอาได้มีลายก็หัวมีทั้งลายหัวตูดเนี่ยเอาไม่ได้
มันเป็นกากใหญ่
แต่ก็ไปเป็นมันยะ
กากกากเออแล้วมันลาย
ไอ้มันลาย เออ
ตกดอกอ่ะ ตามเราซื้ออยู่เองแล้ว ขายที่
เดี๋ยววะ
เราขายเนี่ยเรียนดอกอ่ะมันให้ที่25 30เนี่ยดอกเล็กๆนะ เออ เขาพูดเขียวสวยนะ
แล้ว70 กรัมอ่ะตอนกูส่งไอ้อีทอ่ะ70 กรัมมัน70 กรัมมันปัดของกูเป็นดอกกูก็เลยถามว่า อะไรอันเนี้ยเป็นดอกเขาว่างี้ถามมันว่าเนี่ยดอกโอ้ยดอกนี่ใช่ด่าว่าเงี้ย
ใหญ่เกินอ่ะ70 กรัม
เออ70 กรัมเนี่ยมันเป็นมันเล็กได้นะ
ขายของมาเราขายยาก
ขายอะแล้วเลยทีหลังๆข่อยไปอะ ข่อยส่งไปหามันคัดของกูเกินไป
ที่ว่าไปลงแล้วคัดกันอย่างเขาอะสร้าง ขายลง
มันคัดของเราเกินไปฮะ
ไปที่สวนอะกูปัดดอกตาดำออกแล้วกูขายเล่มหนึ่งเองอะราคาดีอย่างนั้น
แล้วก็ลำส่งไอ้นี่ลำไปไง
ก็มันคัด
โอ้
อย่างเงี้ย
อืม
กูไม่ชอบว่าเอาพวกเกลือมาคัด
หนูเดี๋ยวอะไรเข้าตานะลูกตายิ่งก็ดี
ขายแล้วมาคัด